สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมริวัลย์กระจักร
และดิฉันนางสาวนภาพรภักดี
วันนี้เราจะมาสาธิตการเต้นบาสโลปนะคะ สเต็ป 9 และสเต็ป 14 เชิญชมค่ะ ค่ะสำหรับสเต็ป 9 นะคะ
ตั้งแต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาหลาย ตั้งแต่มาพ่ออายจักเป็นจังใดบุนี่ใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันหลงมักอายแล้วบ่ ทรงคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟน เบิ่งกามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอ เป็นตาเอาไปไถหน้าซอยอีพอหน้านนหน้าหลุมคือสีซุ่มดีเนาะคันได้อายรูปหล่อมาเป็นคู่นอนฝัน สิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้าน ให้เฮ็ด สิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้าน ให้เฮ็ด ทั้งใหญ่ทั้ง
ค่ะสำหรับสเต็ป 14 นะคะ
โอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอถือใจ ว่าแม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใดหุ่นก็ได้ สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งเท่แถมวีผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยคันแม่นมาผีพวนอยากกินหอดควรอายเอ้ยยำลึดอมลึด ลึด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  แล้วกลืนเลยกันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเกิด ตั้งแต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาหลาย ตั้งแต่มาพ่อไอายจักเป็นจังใดบุญนี่ใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมักอายแล้วบ่ ทรงคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟน เบิ่งกามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอ เป็นตาเอาไปไทยหน้าซอยอีพอ หน้านนหน้าหลุมคือสีซุ่มดีเนาะคันได้อายรูปหล่อมาเป็นคู่นอนฝัน สิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้าน ให้เฮ็ด สิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้าน ให้เฮ็ด